จับฉลากฮาดีนะบุ๋มว่าฮาพิธีกรอ่ะคิดได้ไงเอาน้องโจมาเป็นพิธีกรด้วยเนาะไอ้ลำพังพูดเนี่ย ก็เหนื่อยแล้วนะหายใจแทบไม่ทันนะ เออซอยตันมาเนี่ยอย่างฮานะทุกคนเป็นสีสันให้ให้ ให้ได้เลยแหละอืมแล้วซอยตันคือเหมือนกับอยู่ในสังกัดน้องด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจอาจจะเป็นแบบว่าคนดูแลคนเดียวกันของพี่เบสพี่เบสเป็นผู้จัดการเนาะอืมพี่เบสเป็นผู้จัดการด้วยก็ดูแลด้วยกันแล้วก็เหมือนกับว่าถ้ามีงานเหมือนที่น้องปายเคยพูดอะถ้ามีงานจ้างของวง On the Last อย่างเงี้ยอาจจะมีเอ่อคนร้องที่เป็นแบบ ถ้าน้องไม่ได้ไปเขาจ้างแต่วงอย่างเงี้ยก็จะมีน้องน้ำชาหรือเอาซอยตันไปคนนึงอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น feel นั้นนะทุกคน อืมมันก็เหมือนแบบซอยตันอยู่ในสังกัดเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยฮาบุ๋มฮาอะไรบุ๋มฮาน้องโจอ่ะเอาจริง ฮาน้องโจมาก คือลุ้นน้องพูดก็เหนื่อยแล้วอ่ะ เออเขาก็เข้ากันได้ดีสนุกอ่ะชอบ
เฮ้ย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 
ได้แม่เจี๊ยบอีกซะเนาะบักจัว และ เฮ้ย มา
โอ้ หมาคมสาร
มาคมสันได้ของ แม่เจี๊ยบเหรอ แม่เจี๊ยบได้ของมาร์ค โอ้ย
แม่เจี๊ยบได้ของมาร์คมาเดี๋ยวเป็นแม่เจี๊ยบแม่
ทวนทีนะครับ พอดีเป็นพิธีกรสมัครเล่นครับ
อ่าใครจับครับเมื่อกี้
ไอ้โจครับ
ให้พี่โจสมมติเป็นแม่เจี๊ยบได้ไหมครับ
เอาดีนะพี่เป็นคนจับ
เอา เอามอบก่อนมอบก่อนอ่ะ เอามอบก่อนมอบก่อน โอ๊ยไม่เจอแล้วมาสมัครมานั่นดอก เอา แล้วแกะเลยได้ไหมแกะแทนแม่เจี๊ยบได้ไหม
เอา จะไปแกะแทนเราเลยไหนเนี่ย ชุดสังฆทานอีกหรือเปล่า
อยากจะให้แกะจังเลยอ่ะ
ชุดสังฆทานหรือเปล่า แม่เดี๋ยวขอขอแกะ ขอแกะเลยนะครับเอา
เอา
พอแล้ว
เอาสมมติว่าแกะนะ
อ่า
อ่ะถือไปถือไปคอยแกะให้
ต้องได้ว่าอย่างเงี้ยเลยสังฆทานแน่นอน
เออ แกให้เพื่อนพร้อมหางเอ้ย เออ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาไหม
ไม่มาแน่นอน
นะอ่ะโอเคเอาต่อ อีกรอบมา เฮ้ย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 
โอ้คือจากเล่าครับอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อีหยังนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าเป่าของแม่เจี๊ยบด้วย
เอาไปเอาได้หรือไม่
เอาคือคือจะเมากันวะ
แม่เจี๊ยบ แม่เจี๊ยบเขาอาจจะดูไล่อยู่
ละดูอะไรนะ
วัน บอสตอนแรกตั้งใจว่า ตอนแรกตั้งใจว่าผู้ใดจับได้นี่กลับไปนี่ตั้งด่านเลยข้างหน้านี่
อ๋อ
เออนี่
ดีตัวไปส่องถนนเนาะ
เอา ฮะ
ไปส่องถนนหรือเปล่า
เออเป็นคล้ายๆกัน
เอา
เออใส่ไปแล้วกลับไปแล้วน้ำเนื้อ
ไปใส่ผัดข้าวนะครับผม เอาโอเค
มันก็จะไม่ยากกว่าอีกอ่ะเดี๋ยวฝากไว้ข้างล่างก่อน เออ
โอเคเอา
ใส่ไปใส่ไป
พี่จะเป็นพิธีกรอยู่ไง เออเอาใส่กับใส่มา
พี่เขาเป็นพิธีกรอยู่ไงเห็นไหมล่ะ เอา แล้วมาร์คจับได้ของใครเนี่ย
ฮิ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 
เอาลงมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ช่า
จับยังไงเลย
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เอาอันเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยจอจาน
เจิดคัก
อุ้ยเจอคือ
จอจัน
จอจาน
อ้าว จอจันมาแล้ว
จอจาน จิจิจื้อจิจื้อ
จื้อ
เยอะผู้ใดเยอะ
จื้อ
เยอะเยอะเยอะ
เสียนจิ
โอ้ยเซียนจื้อเซียนจื้อ
เสียนจื้อ
โอ้ย จื้อ อ่ะโจ๊กเจิดโจ๊กเจิดครับผม่
พี่โจ๊ก อาพี่โจ๊กจากร้านสุกี้ครับผมมา
นะพี่โจ๊กเจิด
โอ้โห เหนื่อยวะ เอาโจ๊กไทยด้วยวะน้อง โอ้โห ปากแตกไปหนึ่ง
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะพี่พี่เอาไป
โอเคโอเคว่าบ้วนอ่ะ ไป และพี่โจ๊กได้ของ แม่เจี๊ยบออนลา กลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ อ่ะมอบแทนมอบแทน ขอบคุณครับ แล้วก็ทำ <laughs> เอามาจับจับจับ จับหาคนมาจับเอา พี่พี่โจมาพี่โจออนรัด มาจับ ฉลาดทำไมมันเหลือน้อยเลยเขียนครบปะเนี่ย สองสี่หกแปดสิบมาจับได้ของตัวเอง เอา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  และพี่โจได้ของ พี่เกม เอาเก็บไว้ คุณนายพิธีกรไป
อ่า
เอาเอาเอา
ฮึบ ฮึบ ยินดีนะครับอ่ะ
มา เอาต่อไปพี่เข้มครับ
พี่เข้มต่อ เอาดนตรีมา เฮ้ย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 เออ
และพี่เข้มได้ของบ่าวอา
เออ โอ้ บ่าวอามบ่าวอาม มามา
มาบ่าวอามอยู่ไหนบ่าวอาม บ่าวอามยังมาไม่ถึงครับผมอ่ะเดี๋ยวน้องอูเป็นคนมอบแทนครับ
ตัวแทนตัวแทน
โอเค เอา
ยินดีด้วยครับ
บ่าวอาม
เฮ้ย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 
เฮ้ย ไปเฮ้ย
เฮ้ย
ดีๆรู้จะปากกระแตกอีกหรอก
เจ็บ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยรู้จักเลยวะ เฮ้ยชื่อพี่ปะ
เฮ้ย
นก
เฮ้ย
นัด
อ้าว
นัดนัด
อ้าวคุณนัทครับผม
มา
ได้ไทยจะขอ
พบกันเนี่ย